เอาละสวัสดีนะคะสำหรับทุกคนที่เกิดในชาวราศีกุมภ์นะคะ พบกับอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาลและ channel เทียนมงคลจักรวาลดูดวง สิบสอง ราศีวันนี้มาดูดวง ในรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ สิบ จนถึงวันที่ สิบหก มิถุนายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะด่วนๆกันแบบส่งข่าวเลยนะคะ ให้คุณเตรียมตั้งรับในสัปดาห์นี้ทำอย่างไรกันดีนะ วางแผนยังไง เราจะต้องเดินทางแบบมีแผนการนะคะ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นเราจะพลาดสะดุดขาตัวเองก็ได้นะ ทีนี้ก็จะได้รู้ว่าในความ ชั่วโมงนี้คือต้องมู ต้องเสริม ถ้าไม่งั้น คุณจะรู้เลยว่า ขัดมากๆ ติดขัดมากๆ ดวงชะตา ทีนี้ในชาวราศีกุมภ์เนี่ย ภาพรวม ภาพรวมในช่วงสัปดาห์นี้จะค่อนข้างแปลก แปลกสำหรับบางคน เพราะในชาวราศีกุมภ์เนี่ย หลังจากที่เจอมรสุมมามากมายหลายๆปีช่วงที่ผ่านมา ตอนนี้เขาเริ่มนิ่ง เสมือนอะไรรู้ไหม การมีเราเป็นเพชรที่ได้รับการเจียระไนมาค่อนข้างคม ค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของความคิดดีขึ้น ไม่วู่วามไม่อะไรก็แล้วแต่ แต่ในช่วงสัปดาห์นี้คุณจะอารมณ์ร้อนและก็ ร้ายด้วย ร้ายลึกนะคะ เพราะฉะนั้นในชาวราศีกุมภ์จะมีการวางแผน มีการตัดสินใจที่ค่อนข้างเด็ดขาด มากๆ เอาละฟังดูน่ากลัวไหม แล้วก็น่า ลุ่มลึก ลึกซึ้ง น่าค้นหา ทีนี้ในเรื่องการงานการเงินของในชาวราศีกุมภ์นะ คุณมองเห็นในเรื่องของทิศทางของการเงินที่จะได้ลู่ทางในการทำมาหากิน และการตัดสินใจค่อนข้างที่จะเด็ดขาดมากๆ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานคุณก็จะลงไปไฟเอง และถามสำเร็จไหม สำเร็จแน่นอน แต่คุณจะไม่เหมือนก่อน คุณทั้งดุทั้งเข้มข้น ทั้งมีความกล้า ทั้งกล้าตัดสินใจไม่กลัวอะไร และมองการไกลเฉียบมากในชาวราศีกุมภ์ เพราะฉะนั้นใครที่ทำงานกับชาวราศีกุมภ์ รับมีดให้ดีนะคะ รับมีดไม่ได้หมายถึงทะเลาะกันนะ รับมีดคือในคมในฝักของคุณเนี่ย รับให้ดี คุณจะไปคุยไปดีลอะไรกับเขาก็แล้วแต่คุณต้องมีเหตุผล คุณต้องทำการบ้านมาอย่างดี เพราะกุมภ์สัปดาห์นี้คุณตั้งอกตั้งใจในการทำงานของคุณมาก เพราะช่วงที่ผ่านมาโดนใส่ร้ายป้ายสีโดน อะไรต่างๆ คุณก็อาจจะใช้ความตรงไปตรงมา แล้วก็เถียงหรือชน แต่สัปดาห์นี้คุณเกิดจะเกิด เรื่องราวต่างๆที่คุณคัดกรองแล้ว แล้วคุณกล้าตัดสินใจ อะไรที่ไม่ใช่คุณตัดทันที คุณตัดทันที เพราะฉะนั้นในเรื่องของงานคุณเด็ดขาดมาก อาจารย์ไม่ห่วงเลยนะ เรื่องงาน คุณเฉียบมากๆ โดยเฉพาะใครที่เป็นผู้นำเจ้าของกิจการ มองเรื่องการไกลเรื่องการลงทุน คุณมีโอกาสชนะแน่นอนนะคะ ชนะแน่นอนหรือใครที่เป็นคดีความในเรื่องการค้าข้อสัญญาต่างๆ เสียเปรียบเขามานาน คุณก็จะตัดสินใจได้ และในถามในเรื่องของการเงิน ยังพิจารณาในเรื่องของการลงทุน การมองการไกล การวางแผนต่างๆ แต่ถามลงทุนได้ไหม ได้ ถ้าสิ่งนั้นคุณคิดมาดีอยู่แล้ว เพราะในไพ่จะบอกเลยว่าคุณมองเรื่องนี้มันมานานแล้ว และคุณอยากจะลุยจะลงมือทำได้ บางคนเนี่ยกล้าตัดสินใจแม้กระทั่งโยกย้ายที่อยู่นะ เปลี่ยนแปลงตนเองนะคะ แล้วก็ทิ้งอะไรบางอย่างเพื่อสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เพราะคุณมั่นใจนั่นเอง เพราะฉะนั้นในเรื่องการงานการเงินสัปดาห์นี้คุณผ่านอย่างแน่นอน แต่สิ่งที่ต้องระวังอาจารย์ให้ระวังเรื่องอารมณ์มากกว่า คุณจริงจังมาก ไม่เล่นแล้ว ชั่วโมงนี้กุมไม่เล่นแล้วค่ะ อะไรที่ล้อเล่นไม่เล่นแล้ว จริงจังมาก จริงจังมาก และจะกำลังจะปั้นโยงมาที่เรื่องของความรัก ใครที่มีแฟนราศีกุมหรือในชาวกุมมีแฟนนะคะ คุณที่มันคาราคาซัง ทะเลาะกันบ่อยเลิก เดี๋ยวดีเลิก เดี๋ยวดี ตอนนี้อะไรก็แล้วแต่คุณสามารถที่จะตัดก็ตัดได้เลย ถ้าคือคนถามบอกเลิกกันแล้วจะมีโอกาสกลับมาไหม สัปดาห์นี้อาจารย์บอกเลยว่าไม่ แล้วคุณก็ไม่ไม่สนด้วย คุณกำลังมองเรื่องชีวิตที่มันต้องเจริญก้าวหน้าและเติบโตไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ชาวกุมจะขี้สงสารแล้วก็ให้อภัยซ้ำแล้วซ้ำเล่า ชั่วโมงนี้คือตัดแล้วก็อโหสิไม่จองเวรเลย นี่สำหรับคู่เวรคู่กรรมที่มันคาราคาซังมานานๆนะคะ แต่คนโสดล่ะ คนโสดจะมีคนเข้ามาไหม จะมีคนเข้ามาไหม มีคนเข้ามา มีคนเข้ามา แต่คุณไม่ได้เปิดใจง่ายๆ คุณจะมีการทดสอบเขาค่อนข้างเยอะนะ เพราะฉะนั้นใครเกิดราศีกุมจะค่อนข้างที่จะห่วงเนื้อห่วงตัว แล้วก็ออกแนวที่ถ้าชอบก็คือต้องมีเหตุมีผลนะคะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้อาจารย์ว่าไม่ค่อยโอเคกับเรื่องความรักเท่าไหร่ คุณกำลังทุ่มเทในเรื่องของงานมากๆ ในเรื่องของงานมากๆ ถ้ามีปัญหาอะไรในช่วงสัปดาห์นี้หรือเพิ่งทะเลาะกันไป เพิ่งทะเลาะกันไปนะคะ ถ้าเลิกก็เลิกเลยนะอืมทีนี้ในเรื่องของสุขภาพล่ะในคนที่เกิดในชาวราศีกุมนะคะ บางคนจะเป็นโรคเกี่ยวกับไบโพล่าในการคุ้มดีคุ้มร้าย เครียด หรือมีความรู้สึกว่าทำไมเราถึงเป็นคนสองอารมณ์สองขั้ว เดี๋ยวดีก็ดีเลย เดี๋ยวร้ายก็ร้ายมาก ให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ตรงนี้ด้วยนะคะ อาจารย์ก็แนะนำไปถึงว่าถ้าคุณเกิดราศีกุมแล้วมีอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ขึ้นลงลักษณะเหมือนคนที่เป็นไบโพล่าหรือคนที่มีอารมณ์สองขั้วประมาณนี้อาจารย์ให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะ อืม ที่ไหนที่เขาเป็น วัดวาอารามสำนักสงฆ์สำนักปฏิบัติธรรมอะไรก็แล้วแต่นะคะเอาน้ำไปถวาย มีทรัพย์มากแต่ถ้าเกิดว่าใครคิดว่า ขนน้ำไปคงลำบากเงินก็ได้ค่ะลูกเงินบริจาคค่าน้ำใส่ซองนะคะบริจาคค่าน้ำไปก็จะส่งผลทำให้อธิษฐานให้ข้าพเจ้ามีใจชุ่มเย็นนะใจชุ่มเย็นทำบุญด้วยน้ำนะคะหรือปล่อยปลาปล่อยสัตว์การทำบุญแบบนี้นะคะคุณจะได้มีการลักษณะเหมือนอโหสิกรรมแต่ที่สำคัญเนี่ยถ้าปล่อยต้องปล่อยปลาหน้าเขียงเลยนะ ที่กำลังจะตายอ่ะแต่ก็ถ้ามันกำลังจะตายจริงๆอาจารย์ก็บอกว่าเอามาปล่อยยังไงก็ตายยังไงก็ดูสมให้มันสมเหตุสมผลด้วยแล้วกันเนาะแล้วก็ไปปล่อยแล้ววะระมัดระวังเรื่องนี้อีกเรื่องนึง ถ้าใครจะไปปล่อยปลาเนี่ยช่วยดูด้วยว่าแม่น้ำนั้นน่ะมันเป็นน้ำกร่อยหรือน้ำอะไรที่ที่ปล่อยไปแล้วจะตายไหมนะคะจะตายไหมเพราะฉะนั้นก็ดูถ้าปล่อยเพราะมันจะมีพิธีกรรมบางอย่างที่ปล่อยแล้วรอดไหมอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ อีกเรื่องนึงทริคในเรื่องการทำบุญสำหรับคนราศีกุมให้ถวายเครื่องหอม ถวายเครื่องหอมน้ำอบ ไทยตำรับวังหลวงนะคะ ภูมิลาภิรมย์นะคะสามารถสั่งซื้อได้นะคะหรือลูกศิษย์ลูกหาอยู่ต่างประเทศ ไม่สะดวกฝากอาจารย์ได้นะคะแต่อาจารย์ก็จะรับตามที่อาจารย์เล็งเห็นว่าควรจะทำวัดนี้อันนี้แต่ถ้าไว้วางใจกันอาจารย์ก็จะเมตตาไปทำบุญให้เพราะเราได้ทำมาวัดชนะสงครามทำแล้วนะคะ ที่ถนนข้าวสารนะคะมีการแห่พระข้าวสารพระปางข้าวสารออกมาด้วยแล้วก็ได้ทำที่วัดปราสาทนะคะในโบสถ์ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาซึ่งเป็นลานสนามรบแต่เมื่อก่อนนะคะแต่ก่อนในอดีตก็ไปทำมาแล้วเดี๋ยวจะดูนะคะอาจารย์จะดูฤกษ์ผานาทีนะคะจะมีในการที่อาจารย์น่าจะต้องตื่นเช้ามากๆนะคะเพื่อไป ทำบุญที่วัดเบญจมบพิตรนะคะในการถวายน้ำอบแล้วก็เทียนเทียนขี้ผึ้งแท้ๆเทียนธรรมเทียนเทพนะคะเพื่อถวายแด่พระสงฆ์เป็นการเปิดดวงว่าจะทำเดือนนี้หรือเดือนไหนเดี๋ยวรอแจ้งนะคะเดี๋ยวรอแจ้งรอบนี้น่าจะยิงบอกทางผ่าน ไลน์ Official นะคะทุกคนจะได้เห็นเพราะฉะนั้นใครชมคลิปนี้อยากที่จะ ร่วมบุญกันก็ทักไปใน ไลน์ Official แล้วเวลาที่ยิง broadcast ก็จะได้รับทราบนะคะ อ่า broadcast เนี่ยจะเป็นข้อความอัตโนมัติเนาะถ้าไปรบกวนใครออกจาก broadcast ได้เลยนะคะไม่เป็นไรเพราะจะเป็นอาจารย์ไม่ได้ไม่ได้ยิงยิงอ่าเขาเรียกอะไรนะยิงประกาศแจ้งใน broadcast เนี่ยตกใจมากเลยนะมาเกือบครึ่งปีแล้วนะมาเกือบครึ่งปีอาจารย์ก็จะทำในกลุ่มลูกศิษย์ที่ศรัทธากันอยู่อยู่อยู่ไม่มีไม่เท่าไหร่ก็จะทำกันอยู่เรื่อยๆบางทียิงไปอาจารย์ก็ยังคิดอยู่ว่า จะไปรบกวนเขาไหมนะคะบางคน เหมือนรำคาญรำคาญก็ออกลูกอันนั้นมันเป็นมันเป็นบอร์ดแคสต์ส่วนตัวของ Channel เทียนมงคลจักรวาลเด้งออกไปเลยนะคะอาจารย์ก็ยังงงอยู่บางทีเขารำคาญแต่ไม่ยอมออกประมาณนี้นะคะก็งงๆเลยทำให้เรารู้สึกไม่ดีนะคะจะทำให้เรารู้สึกไม่ดีแต่ถ้าอยากจะเป็นมิตรกันเป็นกัลยาณมิตรกันทักในไลน์ส่วนตัวแล้วก็ พยายาม ทักมาบ่อยๆอาจารย์มีงานบุญอะไรจะบอกแล้วก็เป็นรูปธรรมไปด้วยกันได้นะไปด้วยกันได้โอเคทีนี้มาสรุปในชาวราศีกุมนะคะในช่วงสัปดาห์นี้คุณจะค่อนข้าง มาแบบเข้มมาเลยนะคะตั้งใจมากและถามการตั้งใจของคุณไม่เสียเปล่าคุณมองไพ่ใบนี้ไว้ให้ดีนะสิ่งที่คุณเหนื่อยล้าเหลือเกินและคุณต้องสูญเสียอะไรบางอย่างมากมายในช่วงที่ผ่านมามันกำลังจะสำลิดผลและเติบโตคุณจำคำอาจารย์ไว้ต้นไม้เนี่ยฝ่าจะใหญ่และยืนต้นได้สูงตรัก ตระหง่านสง่างามเขาต้องสูญเสีย อะไรรอบๆตัวต่างๆมากมายนะคะเพราะฉะนั้น ตั้งใจให้ดีช่วงนี้ให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะจิตใจจะค่อนข้าง เอ้ยอาจารย์ต้องบอกเลยบางทีดูไลน์ลูกศิษย์ตอนเช้าๆก็สงสารนะคะช่วงนี้จะสับสน ตามอิทธิพลที่ที่พลังงานต่างๆนั่นแหละเพราะฉะนั้น เราก็ให้กำลังใจกันชมคลิปนี้อาจารย์ก็ให้กำลังใจทุกๆคนนะคะทีนี้มาให้กำลังใจเรื่องนี้ดีกว่าอ่ะทริคนะคะทริคเสริมดวงนะคะสำหรับคนที่เกิดในชาวราศีกุมนะคะใครที่บ้านเลขที่ในแผงบ้านเลขที่ของคุณมีเลขสองนะคะทำอย่างไรบ้างในบ้านเลขที่ของคุณที่มีเลขสองเนี่ยเขาเรียกเป็นคนรักสวยรักงามเจรจาเก่งปากหวานเข้าสังคมได้อยู่ในสังคมชั้นสูงนะคะแล้วก็มีความอ่อนโยนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ถ้าไปเยี่ยมหาใครนะคะลองดูบ้านเลขที่เขาถ้าเขาบ้านเลขที่สองเนี่ยมีสองนะ เขาน่าจะต้อนรับเราอย่างดีนะคะนี่เป็นทริคนิดนึงนะหรือเลขท้ายบัตรประชาชนเขาหรือเลขบัตรประชาชนสามตัวหลังเนี่ย มีเลขสองคนนี้คุยได้ง่ายอยู่นะคะเพราะถ้ามันก็จะมีเหมือนกันเลขที่ดุดุ <laughs> อะไรประมาณนี้เนาะเลขที่ดุดุคุยคุยกันแบบว่าต้องตรงไปตรงมาจริงใจก็ถึงจะจริงใจด้วยนะก็คือเป็นเลขแห่งพลังงานเสน่ห์นะคะที่ดีทีนี้ในหน้าบ้านของคนในชาว ราศีกุมแล้วก็มีเลขที่สองเนี่ยสีของบ้านนะคะทาเป็นสีเขียวอ่อนสีขาวนะคะส่วนต้นไม้อาจารย์บอกเลยว่าปีนี้ให้คุณเสริมในเรื่องของการปลูกมะลิไปนะคะมะลิที่ส่งกลิ่น นะคะมะลิที่ส่งกลิ่นมะลิลา มะลิซ้อนนะคะมะลิจันทบูรณ์นะคะแล้วก็พลูด่างนะคะพลูด่างแต่ข้อแม้ข้อแม้อาจารย์บอกเลยว่าถ้าปลูกไม้เลื้อยระมัดระวังอย่าให้ขึ้นหลังคาบ้านด้วยความรักนะ อืม เอาทริคนี้ไปอย่าลืมกดแชร์นะอย่าลืมกดแชร์นะลูกนะอืมพระที่บูชานะคะให้คุณบูชาพระแม่ธรณีคนที่เกิดเลขสองต้องบูชาพระแม่ธรณีและพระแม่ลักษมีจะส่งเสริมในเรื่องของ อาชีพและการเงินของท่าน มากๆเลยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกถ้าไปบูชาพระแม่ธรณีอย่าลืมสั่งเทียนเทพเทียนธรรมของอาจารย์ไปนะคะเทียนมงคลจักรวาลไปถวายพระแม่ธรณีเก้าเล่มธูปยี่สิบเอ็ดดอกขอให้ถูกรวยง่ายมากนะคะเอาล่ะวิลาวันปาลีแชร์แล้วค่ะขอให้ลูกแม่โชคดีร่ำรวยนะคะคิดถึงนะคะสาวเชียงใหม่ของอาจารย์เจนนะคะ พิมลพันธ์บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์หก หนึ่งบอกไปแล้วเดี๋ยวจะดูเลขหกนะคอยตามไปเรื่อยๆนะอันนี้เป็นเคล็ดลับที่เป็นศาสตร์ฮวงจุ้ยที่เก่าแก่มากอาจารย์เปิดตำราแล้วก็บอกให้กันแบบ ฟรีๆเลยหนูรู้ไหมดูฮวงจุ้ยนี่เขาจะมีค่าครูค่อนข้างแพงนะคะแต่อาจารย์เจบอกให้ฟรีๆคุณแค่กดไลค์กดแชร์ไม่มีอะไรติดค้างต่อกันเป็นข่าวด่วนข่าวดีเนาะยังไงก็สัปดาห์นี้มูกันหน่อยตั้งสติให้ดีแล้วก็ไม่เครียดอะไรก็แล้วแต่นะคะเครียดได้ ดึงสติกลับให้เร็วที่สุด สติกรรมฐานการทำสมาธิอะไรก็แล้วแต่ ที่สำคัญที่สุดในการทดสอบเนี่ยดึงตัวเองกลับมาให้เร็วที่สุด โกรธได้คิดได้เครียดได้แล้วก็แล้วแต่แล้วก็ดึงกลับมา พอดึงจิตกลับมาได้อะเรารู้ตัวไงรู้ตัวมันก็ไม่อยากทำและรู้ตัวก็ที่สำคัญที่สุดสงสารตัวเองด้วยเพราะไอ้คนที่เราโกรธเครียดแค้นหรือเหตุการณ์ข้างหน้าที่มันยังไม่เกิดหรือเหตุการณ์มันเกิดแล้วเรายังไม่ได้แก้ไขเนี่ยคนที่มันทุกข์ที่สุดคือเรา เลือดเป็นกรดภาวะต่างๆโอ้ยตามมาปวดเมื่อยนู่นนี่นั่นเห็นอกเห็นใจมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆอาจารย์บอกเลยว่าการให้กำลังใจคนเนี่ยเป็นการสร้างบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่มากๆยิ่งใหญ่มากๆเพราะฉะนั้นเจอใครกำลังทุกข์อยู่หรืออะไรก็ พยายามนะคะพยายาม สับสนเรื่องชีวิตมากๆนะคะ อยากจะรู้แนวทางในการดำเนินชีวิตเช็คดวงส่วนตัวนะคะอาจารย์จะได้มีวิธีกรรมเขาเรียกพิธีกรรมโบราณทำกันมาตั้งแต่เนิ่นนานแล้วตามตำรับตำราแก้ไขให้แก้ไขให้เป็นทอดๆอันนี้ก็จะเป็นในลักษณะที่ ศิษย์มีครูบาอาจารย์ก็จะไม่ค่อยพลาดถ้าไม่ประมาทด้วยเพราะฉะนั้นในชาวกุมนะคะสัปดาห์นี้ใจเย็นเบาสบายนิดนึงแต่ไอ้เรื่องความที่ใจร้อนแล้วก็ ใส่ อารมณ์กับงานมากๆจริงจังเนี่ย มันดีอยู่แล้วมันสำเร็จแน่แต่ก็ยังไงก็ดูแลหัวใจตัวเองด้วยไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นโรคเครียดตามมาอีกเนาะอืม